คุณผู้ฟังคะ ชีวิตคนเรานั้นไม่แน่นอนค่ะ เมื่อมีปัญหาและความขัดสน ก็หนีไม่พ้นที่จะวิตกกังวล การที่เราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีปัญหา แต่ให้เรามอบปัญหานั้นละความกังวลนั้นและอยู่ในพระคุณของพระเจ้าค่ะ เพื่อสันติสุขจะเกิดขึ้นในใจ หากชีวิตของเราเต็มไปด้วยปัญหา และมีแต่ความวิตกกังวล เราจะมีเวลาของความชื่นชมยินดีในความรักของพระเจ้า และแบ่งปันความรักนั้นแก่ผู้อื่นได้อย่างไรคะ อย่าให้ความวิตกกังวลถูกเก็บสะสมในความคิดและในจิตใจ เราอาจจะทนไม่ได้นะคะ เมื่อวานก็ผ่านพ้นไปแล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึง มีแต่วันนี้ค่ะ ที่เราควรใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ให้เราร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า เชื่อว่าเราจะผ่านวันที่ยากลำบากไปได้อย่างแน่นอนค่ะ พระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 34 ได้หนุนใจเราในเรื่องนี้ไว้ว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้วค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น หรือท่านกำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิต และต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เช่น ต้องการอาหารของใช้ประจำวันต่างๆ คุณผู้ฟังสามารถที่จะเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ หมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นค่ะ ขอสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์จงครอบครองชีวิตและจิตใจของคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ